สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระพุทธชินราชนะครับออกวัดราชนัดดานะครับพระมหาโกเมศมณีโชตินะครับจัดสร้างนะครับในปีพ.ศ. 2512 นะครับ หลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับผม นะครับเข้มขลังนะครับผม แล้วก็จะมีหลวงพ่อนายองค์หนึ่งนะครับระยะเป็นพิธีใหญ่นะฮะมีหลวงพ่อนายหลวงพ่อพริ้ง วัดโบสถ์โกนธนูนะครับซึ่งปัจจุบันละสังขารก็ไปหมดแล้วนะครับ ประวัตินะครับ พระพุทธชินราชนะครับพระมหาโกเมศนะครับมณีโชติแห่งวัดราชนัดดานะครับกทมนะครับ เป็นผู้สร้างนะครับเข้าพิธีพุทธเสกพิธีเดียวกันกับพระสมเด็จพระพุทธบาทประชารักษ์นะครับ ได้นิมนต์พระเกจินะครับในยุคนั้นมาร่วมพิธีปลุกเสกมากมายเช่นหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตารามหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีหลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์โกงธนู นะครับหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแก้ง หลวงพ่อหน่ายนี่ก็ทางคงกระพันนะครับ ประวัตินะฮะ พระสมเด็จพระพุทธชินราชรุ่นนี้พระธรรมรัตนากรหรือหลวงพ่อใหญ่เจ้าวาดวัดพระพุทธบาทนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีในขณะนั้นได้เป็นผู้ดำเนินการจัดสร้าง เนื่องจากท่านเห็นว่านะครับ วัดพระพุทธบาทยังไม่เคยมีการจัดสร้างพระพิมพ์สมเด็จมาก่อนเลย นะครับท่านได้เห็นว่าดอกไม้ที่ประชาชนนำมาใส่บาตรพระช่วงเทศกาลในช่วงเช้า ช่วงเข้าพรรษานะครับเป็นจำนวนมากนะครับมีจำนวนมากนะครับผมท่านจึงได้ดำริให้รวบรวมไว้เพื่อทำเป็นมวลสารในการจัดสร้าง และอีกวัตถุประสงค์หนึ่งนะครับก็เพื่อแจกผู้ที่เข้ามาแสดงวิชาจิตกับท่านนะครับ ในพิธีเลื่อน นะครับสมณศักดิ์และส่วนหนึ่งก็นำมาจำหน่ายประชาชนที่มานมัสการรอยพุทธบาทนะครับผม การจัดสร้างได้มีการดำเนินการในวัดเองประมาณพ.ศ. 2512 นะครับ โดยพระมหาโกเมศนะครับจากวัดราชนัดดานะครับ ซึ่งมีความสนิทสนมกับพระ ธรรมรัตนากรนะครับ โดยพระพิมพ์นะที่จะจัดสร้างแล้วมีหลายพิมพ์นะครับผม ก็จะสร้างในพิธีนั้นนะฮะ นะครับ แล้วก็มาพุทธาภิเษก โดยมีเกจิดังๆมาเสกนะครับ และนอกจากนั้นพอปีพ.ศ. 2522 ก็มาเสกซ้ำนะครับผม มีหลวงปู่นาคหลวงปู่เชื้อมาเสกหลวงพ่อพริ้งมาอีกรอบหนึ่งนะครับหน้าเล่มใช้นะครับพระพุทธราชท่านก็เป็น พระศักดิ์สิทธิ์นะครับ เทพมาสร้างนะครับชีวขาวคือเป็นเทพมาสร้างเอาไว้ นะครับแล้วก็ รายการนี้ก็ หลวงพ่อกวยเสกนะครับพระของหลวงพ่อกวยก็ ทราบกันดีอยู่นะครับว่าแรง นะครับแรง นะครับ ห้อยและใช้ดีนะครับผู้คนนิยมบูชามากมายนะครับ ร้านเคยมีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับมาบอกว่า ให้เช่าเลยนะหลวงพ่อกวยมีที่ไหนเช่าเพราะว่าเขาเคยขาดทุนนะครับ หมดตัวเลยแล้วก็ห้อยบูชาพระนะครับ ของ หลวงพ่อกวยนะครับแล้วก็ถูกวันที่หนึ่งตอนหลังก็เลยประหยัดนะฮะใช้ชีวิตประหยัดมาตลอดไม่ฟุ่มเฟือยอีกเลยนะฮะ องค์นี้ข้างหลังเป็นอกเรานะครับผมพระชินราชเนื้อเก่านะฮะเนื้อแห้งนานติด มาดูความสังเกตความแห้งความโบราณนะครับตั้งแต่ปี 2512 นะครับ เนื้อก็จะแห้งกลางนี้แหละนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ